สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉัน นางสาวญาดาวดี สุทธิพัฒนโชติ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 6 เลขที่ 30 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่องคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คาทอลิก มีพระสันตะปาปาเป็นประมุข โดยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอัครสาวกกลุ่มแรก โดยถือว่านักบุญเปโตรหรือเซนต์ปีเตอร์ คือพระสันตะปาปาพระองค์แรก และสืบทอดมาถึงพระสันตะปาปาเป็นเบเนดิกต์ที่ 16 องค์ปัจจุบัน องค์ที่ 265 ผู้นับถือศาสนาคริสต์ทั่วโลก เรียกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันว่าคริสเตียน แปลเป็นภาษาไทยคือคริสตชน แต่สำหรับประเทศไทยเรานั้น นิกายโรมันคาทอลิกถูกนำเข้ามาก่อนสมัยพระนารายณ์มหาราช โดยบาทหลวงชาวโปรตุเกส ข้อสังเกตของคาทอลิกจะมี 1. คาทอลิกจะมีนักบวชเรียกว่าบาทหลวงหรือซิสเตอร์ 2. คาทอลิกจะมีการให้เกียรติพระนางมารี เรียกว่าแม่พระ มาจากคำว่ามารดาของพระเจ้า 3. คาทอลิกมีความเชื่อว่าในพิธีมิสซา คือพิธีนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ เมื่อขนมปังและเหล้าองุ่นถูกเสกในพิธี ก็คือเนื้อและพระโลหิตที่เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำในอาหารค่ำมื้อสุดท้าย 4. โบสถ์คาทอลิกทุกแห่งถือเป็นหนึ่งเดียวกัน ขึ้นตรงต่อกรุงวาติกัน และองค์พระสันตะปาปา ดังนั้นหากคุณเป็นคาทอลิก คุณสามารถไปวัดที่ไหนก็ได้ใกล้บ้าน สามารถเปลี่ยนวัดไปได้ตามที่สะดวก โปรเตสแตนต์หลังจากแยกนิกายในสมัยมาร์ตินลูเทอร์ หลังจากนั้นได้มีการแยกนิกายย่อยอีกหลายนิกาย ดังนั้นโบสถ์จะไม่ขึ้นกับวาติกันหรือพระสันตะปาปา แต่สำหรับในประเทศไทย โปรเตสแตนต์แบ่งออกเป็น 4 สายใหญ่ ๆ คือ สายสภาคริสตจักรในประเทศไทย สายสหกิจคริสตจักร สายสหเบปติสต์และเซเว่นเดย์แอดเวนติสต์ และนอกจากนั้นจะมีคริสตชนที่ไม่มีสังกัด เรียกตัวเองว่าคริสตจักรอิสระ ข้อสังเกตของโปรเตสแตนต์ 1. โปรเตสแตนต์จะไม่มีนักบวช แต่มีผู้ถวายตัวรับใช้พระเจ้า เรียกว่าศาสนาจารย์ หรือศิษยาภิบาล 2. โปรเตสแตนต์จะไม่ให้ความสำคัญพิเศษกับพระนางมารีหรือนักบุญ จะเน้นการเข้าถึงพระเจ้าโดยตรงด้วยตนเอง 3. สถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของโปรเตสแตนต์เรียกว่าคริสตจักร 4. โดยทั่วไปเมื่อรับเชื่อโบสถ์ไหนก็ต้องร่วมนมัสการที่โบสถ์นั้น 5. พิธีทางศาสนาในวันอาทิตย์เรียกว่าพิธีนมัสการ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ